เคยเดินไปตลาดทุกเช้า ตอนเนี้ยแค่เดินไม่กี่ก้าวก็ต้องหยุดพัก
แค่จะลุกจากเก้าอี้ก็ปวดไปหมดทั้งเข่าทั้งหลัง
อาการปวดเข่า ปวดหลัง ไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าปล่อยไว้อาจถึงขั้นเดินไม่ได้ ถึงเวลาดูแลตัวเองตั้งแต่ยังเดินได้ด้วย แคนฟา อาหารเสริมบำรุงกระดูกและข้อต่อ ผ่านการรับรองจากอย.อย่างถูกต้อง ปลอดภัย มีคุณภาพ เพื่อคนที่คุณรัก และเพื่อชีวิตที่ยังเดินต่อได้ ในหนึ่งแคปซูลของแคนฟา อัดแน่นด้วยสารสกัดธรรมชาติกว่า เก้า ชนิด แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง บรรเทาอาการปวดหลัง ปวดเข่า ปวดขา อัลฟาฟา ช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน บรรเทาอาการข้อเสื่อม ปวดเข่า ปวดหลัง คอลลาเจน type ทู ฟื้นฟูข้อต่อให้เคลื่อนไหวลุกนั่งได้คล่องขึ้น ขมิ้นชัน มะระขี้นก ผงขิงและมะรุม ลดอาการอักเสบและบวมจากข้อเสื่อม ปวดข้อ สารสกัดงาดำและทับทิม บำรุงหัวใจและหลอดเลือด สารสกัดใบแปะก๊วย ช่วยบำรุงสมองและเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ไม่ต้องทนปวดอีกต่อไป แคนฟา ช่วยให้คุณกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ ลุกง่าย เดินคล่อง นั่งสบาย หยุด ปวด หยุด เมื่อย หยุด ลืม ด้วย แคนฟา โปรโมชั่นพิเศษ แคนฟาบรรจุกล่องละ ยี่สิบ แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษตอนนี้ ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องทันที จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ อย่ารอให้ปวดจนเดินไม่ได้ เริ่มดูแลสุขภาพกระดูกและข้อต่อของคุณด้วยแคนฟาตั้งแต่วันนี้ สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติม โทรเลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ห้า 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 หรือ ไลน์ แอท เพียวช้อปปิ้ง
เมื่อก่อนนะลูก ยายก็เดินแทบไม่ไหวเลย ตื่นเช้ามาเข่าก็ปวด หลังก็แทบตรงไม่ได้ อยากจะไปวัดก็ไปตลาดก็รอให้คนพาไป ทุกวันก็อยู่แต่ในบ้าน น้ำตาก็ไหลเอง ไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้ว
โอ้โฮ คุณยายขา จากที่ฟังอาการมาทั้งปวดเข่า ปวดขา ปวดหลัง แล้วตอนนั้นคุณยายคิดว่ายังไงบ้างคะ
ยายก็คิดว่าอายุขนาดนี้คงต้องนอนเจ็บแบบนี้ แต่ลูกสาวมาเห็นโฆษณาในเฟซ ก็เลยมาลองสั่งดูแคนฟามาให้ลองกิน พอกินเข้าไปไม่นาน อาการก็เริ่มดีขึ้น เข่าก็ปวดน้อยลง เดินก็ดีขึ้น หลังไม่ตึง ลุกนั่งก็สะดวก
แล้วคุณยายรู้ไหมคะว่าในแคนฟามีอะไรดีๆบ้าง
มีทั้งแคลเซียม ขมิ้น งาดำ คอลลาเจน แปะก๊วย ยายกินแล้วก็ไม่ใช่ว่าไขข้อดีอย่างเดียว สมองก็ดีด้วยนะ เมื่อก่อนหลงหลงลืมลืม แต่เดี๋ยวนี้จำได้แม่น คุยกับลูกกับหลานก็สนุกเลย
หลังจากที่คุณยายกินแคนฟาไปแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนยายกลับมาเป็นยายคนเดิม ตอนนี้ยายไปวัดไปตลาดเข้าครัวทำกับข้าวให้หลานกิน ไม่ต้องพึ่งใครเหมือนก่อนแล้ว
ถ้าให้ฝากถึงคนที่กำลังมีปัญหาเหมือนคุณยาย อยากบอกอะไรคะ
อย่าทนกับความเจ็บความปวด อยากให้คนที่เป็นแบบยายมาลองซื้อแคนฟาไปกินดู ยายลองแล้ว เห็นผลจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะสุขภาพมันมีค่านะลูก
เมื่อก่อนลุงทำงานยกของหนักทุกวัน จู่ๆก็ปวดแป๊บที่หลัง ลงขาเกือบเดินไม่ไหว ก็ลองมาหมดทั้งนวดทั้งกินยาก็ดีขึ้น แค่พักเดียวแล้วก็กลับมาเจ็บอีก
แล้วสุดท้ายคุณลุงได้ลองแคนฟายังไงคะ
ลูกสาวเห็นในทีวีอยากให้พ่อหาย เลยซื้อแคนฟานมาลองกิน ตอนแรกไม่เชื่อ พอได้กินอาทิตย์หนึ่ง อาการปวดขาปวดเข่าก็ดีขึ้น พอกินต่อเนื่องได้เดือนหนึ่ง ลุงไม่อยากเชื่อ อาการปวดหลังปวดขาที่เคยเป็นก็หายไปเลยลูก ตอนนี้ลุงเดินได้ขับรถได้ทำสวนได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปนวด ไม่ต้องไปกินยาแก้ปวดอีกแล้ว
แล้วตอนนี้คุณลุงยังกินแคนฟาอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ลุงยังกินอยู่ทุกวัน ไม่อยากไปเป็นเหมือนเดิม มันทรมาน เพราะแคนฟานช่วยได้จริงๆ มีสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงกระดูก เส้นประสาท แล้วยังช่วยสมองด้วย ตอนนี้จำอะไรได้ดีขึ้น ไม่หลงหลงลืมเหมือนแต่ก่อนแล้ว
คุณลุงอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังมีอาการปวดไหมคะ
อย่าทนกับความเจ็บปวด มันทรมาน ใครๆมีอาการแบบลุง อย่าให้ลองแคนฟาน ลุงลองแล้วมันดีจริงๆ
หยุด ปวด หยุด เมื่อย หยุด ลืม ด้วย แคนฟา หลายคนตื่นเช้าขึ้นมาพร้อม ความปวด ทั้ง ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดขา บางคนต้องนั่งนิ่ง ๆ อยู่บนเก้าอี้ เพราะแค่ขยับก็เจ็บจนแทบร้อง ความเจ็บปวดแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันค่อยๆสะสม จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้ว วันนี้มีทางออกที่ช่วยให้คุณกลับมาเดินได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องทรมานอยู่กับอาการปวด ด้วยแคนฟา อาหารเสริมบำรุงกระดูกและข้อต่อ ที่ผ่านการรับรองจากอย.อย่างถูกต้อง ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติคุณภาพสูงกว่า เก้า ชนิด แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง บรรเทาอาการปวดหลัง ปวดเข่า ปวดขา อัลฟาฟา ช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน บรรเทาอาการข้อเสื่อม ปวดเข่า ปวดหลัง คอลลาเจน type ทู ฟื้นฟูข้อต่อให้เคลื่อนไหว ลุก นั่ง ได้คล่องขึ้น ขมิ้นชัน มะระขี้นก ผงขิง และมะรุม ลดอาการอักเสบและบวมจากข้อเสื่อม ปวดข้อ สารสกัดงาดำและทับทิม บำรุงหัวใจและหลอดเลือด สารสกัดใบแปะก๊วย ช่วยบำรุงสมอง และเพิ่มการไหลเวียนของเลือด
เมื่อก่อนลุงทำงานยกของหนักทุกวัน จู่ๆก็ปวดแป๊บที่หลัง ลงขาเกือบเดินไม่ไหว ลูกสาวเห็นในทีวีอยากให้พ่อหาย เลยซื้อแคนฟานมาลองกิน อาการปวดขาปวดเข่าที่เคยเป็นก็หายไปเลยลูก ตอนนี้ลุงเดินได้ขับรถได้ทำสวนได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปนวด ไม่ต้องไปกินยาแก้ปวดอีกแล้ว
ตื่นเช้ามาเข่าก็ปวด หลังก็แทบตรงไม่ได้ น้ำตาก็ไหลเอง แต่ลูกสาวมาเห็นโฆษณาในเฟซ ก็เลยมาลองสั่งดู อาการก็เริ่มดีขึ้น เข่าก็ปวดน้อยลง เดินก็ดีขึ้น หลังไม่ตึง ลุกนั่งก็สะดวก สมองก็ดีด้วยนะ เมื่อก่อนหลงหลงลืมลืม แต่เดี๋ยวนี้จำได้แม่น อย่าทนกับความเจ็บความปวด อยากให้คนที่เป็นแบบยายมาลองซื้อแคนฟาไปกินดู ยายลองแล้ว เห็นผลจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะสุขภาพมันมีค่านะลูก
หยุด ปวด หยุด เมื่อย หยุด ลืม ด้วยแคนฟา โปรโมชั่นพิเศษ แคนฟา บรรจุกล่องละ ยี่สิบ แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษตอนนี้ ซื้อ สอง กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่องทันที จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ อย่ารอให้ปวดจนเดินไม่ได้ เริ่มดูแลสุขภาพกระดูกและข้อต่อของคุณด้วยแคนฟาตั้งแต่วันนี้ สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติม โทรเลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ห้า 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 หรือ ไลน์ แอท เพียวช้อปปิ้ง.